นิทานอีสปเรื่องวัวกับแพะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัวตัวหนึ่งกำลังหนีการไล่ล่าของราชสีห์ มันวิ่งมาจนถึงปากถ้ำแห่งหนึ่งจึงคิดจะเข้าไปอาศัยซ่อนตัวในนั้น โดยไม่รู้ว่ามีแพะตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำนั้นก่อนแล้ว เจ้าแพะเห็นวัวกำลังจะเข้ามามันจึงกระโจนออกมาขวางพร้อมกับขู่ไม่ให้วัวเข้าไปข้างใน อย่าเข้ามานะถ้าเจ้าเข้ามาข้าขวิดเจ้าท้องแตกแน่ๆ เจ้าวัวโมหมากอยากจะสั่งสอนเจ้าแพะ แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าราชสีห์กำลังตามล่าอยู่จึงเลิกคิดตอแยกับแพะ แล้วพูดก่อนที่จะเดินจากไปว่า หน่อยแน่เจ้าแพะ อย่าเข้าใจผิดว่าที่ข้าจากไปเพราะกลัวเจ้าหรอกนะ ถ้าข้าไม่ต้องหนีเอาชีวิตรอดแล้วละก็ข้าจะสั่งสอนให้เจ้ารู้ฤทธิเดชของข้าเสียบ้าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงเลือกเอาตัวรอดดีกว่ามาทะเลาะกับคนพาล พุทธภาษิต คนขลาวย่อมซูบซีดเพราะคำนึงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง เพราะเศร้าโศกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว เหมือนต้นอ้อสดที่ถูกตัด